ยยาย กอนี่แหม เขียวอ่อนๆ งามๆ เลยเนาะยาย
มีแต่ยอดพี่น้อง
ป๊าด ยอดนี่ยาย
โอ้ย อ่อนๆ อ่อนๆ เบิ่งพี่น้อง ป๊าด พี่ เบิ่ง อ่อนๆ พี่น้อง เบิ่งแหนงหน่อไม้ไฟจ้า งามๆ อวบๆ จ้า พี่น้อง บัง บัง
ป๊าด ยายเบิ่งกอนี่
เบิ่งพี่น้องเบิ่ง โอ้ย เบิ่งพี่น้องเบิ่ง นี่ ยาว เบิ่งพี่น้องเบิ่ง
อวบเลยจ้ะ
ถืกฝนไหมพี่น้อง อวบๆ อ่อนๆ
สีคือกันกับอันนี้
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน มื้อนี้อีสานสะออนเด้พาพี่พาน้องมาเลาะหาหน่อไม้ไฟเด้อจ้ะ หมายเก่าหมายเดิมเฮานี่ล่ะค่ะ ไปนำป่านี่ล่ะจ้ะ ลงไปนำแม่น้ำมูลเด้อจ้ะ เลาะๆ ไปนำหมู่นี่
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเนาะค่ะ มื้อนี้ก็พามาเลาะหน่อไม้ไฟเนาะค่ะ ฝนตกมาใหม่ มาเลาะเบิ่งค่ะ ว่าเพิ่นสิป่งสิขึ้นบ่ เลาะไปแถวแม่น้ำมูลนี่ล่ะค่ะ ฮิมแม่น้ำมูลเนาะยายเนาะ
จ้า
ค่ะ อำเภอราศีสไลย จังหวัดศรีสะเกษค่ะ มื้อนี้ก็มาถือว่าเช้าเติบค่ะ แต่ก็ โอ้ แดดนี่ออกไวอย่างคักค่ะ ไปลุ้นกันค่ะ
นี่มาเบิ่งพี่น้องหมากหยังนี่ <laughs> คือเป็นจังซี่ ผมเคยเห็น
หมากหยังล่ะยาย
หมากกระโดนจ้า เบิ่งพี่น้องเบิ่ง หมากหยังน้อนี่ หมากกระโดนเตี้ยเด้อจ้านี่ กระโดนป่า อันใบเพิ่นนี่ถ้าอ่อนๆ กินได้เด้อจ้า ผักกระโดน สมัยเก่าเฮา นี่หมากเพิ่นงามๆ จ้ะ บ่ฮู้ว่ากินได้บ่
ใบเพิ่นกินได้บ่ยาย
ได้จ้ะ ใบนี่ถ้าอ่อนๆ นี่กินได้จ้ะกะป่น
โอ้ เพิ่นปรุงมาใหม่เนาะ
แม่นจ้ะ นี่เพิ่นแก่แล้ว
จ้ะ
ใบเพิ่นแก่แล้ว นี่เพิ่นเป็นหมาก เบิ่งหมากเพิ่นพี่น้องเคยเห็นบ่นี่ หมากกระโดนจ้า
ไป ไปเลาะเฮา สิไปทางไหนก่อน
ลงไปพุ้นละ เลาะริมน้ำพุ้น
ไป โอ้ แตกขึ้น
จ้า
งามเนาะ
จนว่ายาว จ้ะ
พุ้นเด้ ฝั่งพุ้น ค่อยไปเอาตรงพุ้น ไป โอ้ย เบิ่งน้ำหมอกค่ะ
ตอนเช้าเด้อจ้ะ
หมอกเพิ่นยังอยู่นำใบเพิ่นอยู่เลย
แล้วมากะแดดฮ้อน
โอ้ งามเนาะ
ขึ้นยาวเบิดพี่น้อง
เอาขอเพิ่นได้อยู่ค่ะอ่อนดีเห็นบ่ค่ะเขียวๆนี่
เอาขอ นี่อ่อนอ่อนจ้ะเบิ่ง
แบบนี้เขียวๆนี่เนาะยาย
จ้ะเอาขอเพิ่น
อ่อนดีเด้อ ป๊าดยายเบิ่งกอนี่
เบิ่ง เบิ่งพี่น้องเบิ่งโอ้ยเบิ่งพี่น้องเบิ่งนี่
โอ้ยแตกขึ้นใหม่
ยาว เบิ่งพี่น้องเบิ่ง
อวบๆเลยจ้ะ
ถือฝนไหมพี่น้อง อวบอวบอ่อนๆ
สีคือกันกับ อันนี้เลย
เบิ่งพี่ นี่แม่นเบิดเลยพี่น้องมีแต่แหนงหน่อไม้ นี่ก็แม่นนี่ก็แม่น
งามเนาะ ข้างในพุ่นอู้ข้างในอ่อนใหญ่
เอ้ยเบิ่งอ่อนอ่อนอ่อนพี่
เอาอันนี้เพิ่นนำ
โอ้ นี่ อ่อนอย่างคักเลยพี่น้อง เบิ่งเบิ่งหมองเดียวได้นี่พี่น้องพี่ยอดนึง นี่ พี่ยอดนึงพาดหมองเดียว
โอ้ยเดี๋ยว
หมองเดียวหมองเดียว
เดี๋ยวยายเดี๋ยวไปบ่ทันฮอด
โอ้ ยงาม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 
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
งามพี่น้องงาม
อ้าวเห็นแล้วจ้ะ
นี่เห็นบ่เห็นบ่ ขึ้นอวบอวบพี่น้องขึ้นอวบอวบ หมองเดียวเบิ่งเฮ้ย
งามเนาะ
อ่อนอ่อนอวบอวบเลยจ้า มาพี่น้องหักหน่อไม้หักหน่อไม้ไฟจ้าถือฝนไม้อ่อน
มันยังมันยังนี่เด้เอาได้บ่นี่
ๆนี่พี่พี่พี่นี่ก็แม่น
เอาขอเพิ่น
เอาขอเด้อจ้าเอาป่องเด้อ ขึ้นแต้มก็ได้หมองนี้พี่ นี่ก็แม่นนี่ก็แม่น ปาด หมาแล้วมัน นี่ โอ้ยเบิ่งพี่น้องเบิ่ง โอ้ยก็เดียว
น้ำหมอยังบ่ทันสะเด็ดเลย
<laughs> มาแต่เช้าได้จ้า
มาแล้วจ้ะ
นี่
อ๋อเพิ่นแตกเป็นแหนงขึ้นเนาะ
นี่
โอ้เกือบแม่นมาบ่ทันตัวนี้ยาย
นี่ก็แม่นนี่
ใส่ๆ
พี่ยาวพี่เบิ่ง
อ๋อ ยอดเดียว
พี่กอเดียวของพี่น้อง กอเดียวจ้า
นี่จ้ะ โอ้มาแล้วจ้ะ
พอแกงแล้วจ้า
นั่นเด้นั่นๆๆยอดหนึ่งข้างใน
โอ้ข้างพุ่นก็มีอีกข้างพุ่นก็มีอีก
เดี๋ยวค่อยหยับไป
นี่จ้ะโอ้ยอ่อนๆอ่อนๆพี่น้อง
แหนง
อ่อนจ้านี่
ข้างในอีกบ่
นี่
โอ้แตกขึ้นใหม่เพิ่นถูกฝนเนาะ
นี่ ถือฝนขึ้นย่างงามเลยพี่น้อง
บ่เห็นดอกยาง
นี่จ้าใกล้ใกล้ใกล้ อยู่ใกล้แห้งจ้า เอาต่อจ้า
นี่กอเดียวจ้ะ โอ้ยอวบๆเลยเนาะยายเนาะ
อวบจ้าเบิ่งยอดอวบเลยจ้า นี่ โอ้ยอ่อนๆ เบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งยอด นี่ จ้ะ ได้หลายเลยเด้อนี่
กอเดียว
พอแกงแล้วจ้า
จ้ะ ไป
ไปต่อจ้า
นั่นๆ ยายปอกมีด เอาปอกมีดนำ
สิลืมอยู่ ลืมอยู่เรื่อย
ยายหักอยู่พุ้นค่ะ โอ้ย แหนงเพิ่นขึ้นยาว
โอ้ย ขึ้นหลายอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย
เอาแหนงเพิ่น
เอาแหนงเพิ่น จะได้เพิ่นงามงาม แหนงขึ้นมา
อ่อนๆ ค่ะ อัวอ่อนดีค่ะ
อัวอ่อน ถืกฝนเบิ่งติล่ะ
ได้กำหนึ่ง งามค่ะ
ได้หลายแล้วมื้อนี้ ไป ต่อเฮา ขึ้นแหนงอ่อนๆ
งามๆ เบิ่งพี่น้อง ยาย
ถืกฝนไหม ถืกฝนไหม เบิ่งแหนงหน่อไม้ไฟจ้า งามๆ อวบๆ จ้า อ่อนๆ
นี่ๆๆ
ใช่
เห็นบ่
ข้างพี้ก็มีบ่นี่
แม่น
แนมบ่เห็นพี่น้อง บัง บัง
เสียง
นี่ พี่ หลายอยู่เด้อพี่น้อง เบิ่งยอดนี่ นี่
เอาต้นใหญ่บ่
นี่ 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 นี่
จ้ะ
เห็นบ่ อ่อนๆ พูน อวบๆ มาทางพี้สอง เห็นบ่
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
นี่ งามๆ งามๆ
นี่ เอาตัวนี้ก่อนก็ได้
นี่บ่ จ้า ป๊าด เป็นงามอย่างคักพี่น้อง นี่ หลังจากฝนตกมาใหม่
ป๊าด ยอดนี่ยาย
โอ้ย
โอ้ย
อ่อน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  เบิ่งพี่น้อง ป๊าด
<laughs> มื้อนี้ยายลาวปาดอย่างคักอะ หน่อไม้งาม
หน่อไม้งามเด้อจ้า
โป่งขึ้นใหม่ ถืกฝน
นี่จ้ะ เบิ่งติล่ะ พี่ เบิ่ง อ่อนอ่อนพี่น้อง
นี่กำลังขึ้น
เบิ่ง เบิ่ง พี้กำลังขึ้น ป๊าด
เต่าหน่อยๆ ก็มีเด้อ เอาไว้ก่อนเนาะ
กำลังแทง กำลังแทงพี่น้อง
เอาไว้พอหมู่เพิ่น ตัวบ่ทันใหญ่
นี่
โอ้ ตัวนี้
เบิ่งนี่ เห็นบ่ นี่กำลังแตก กำลังแตก พี้
แหนงยาว
ตัวนี้ยาวเลยเด้อจ้า
นี่เด้ อันหนึ่งบ่เอาบ่
ใส่ นี่บ่
บ่นี่
โอ้ นี่บ่ อ่อนแนมบ่เห็น
เอาได้ อ่อนดี
พอดีเลย อ่อน เอาขอเพิ่น
ขอเพิ่น โอ้ย พวกนี้ค่อยมาเอาพร้อมกันเนาะ
จ้ะ นี่ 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 เบิ่งนี่เอาได้เลย นี่เอาได้เลย นี่ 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 อ่อนเลยนี่ เบิ่งนี่
โอ้ย โอ้ย ข้างล่าง
นี่ เฮาเอาจังซี่
โอ้
นี่ โอ้ย โอ้ย โอ้ย
โอ้ย
อ่อนเลยนี่ เดี๋ยว
น่ะ
นั่นนี่บ่น้อยเด้
โอ้ ใหญ่แล้วตัวนั้น
ใหญ่เด้นี่ อวบๆนี่แกงแซ่บเด้นี่
นี่ละแห้งอ่อนดีเนาะยายเนาะ
จ้า
ไปหมดแล้วก่อน นี่ยอดไหนแล้วยาย
นี่บ่
นี่ไงนี่ จ้ะ โอ้ โอ้ยอวบดีค่ะ
หน่อไม้ถือฝนอวบ อวบอ่อน คอก็อ่อนอ่อนพี่น้อง ไปหักเอาขอเอาป่องเพิ่น แกง
มีอยู่บ่ฟัง
นี่
โอ้นะ
อ๋อโอ้สุดยาวหมดแตกออกเบิด นี่
อุ้ยยายก่อนนี่แหม เขียว อ่อนๆงามๆเลยเนาะยายเนาะ
มีแต่ยอดพี่น้องมีแต่ยอด
โอ้อัวเลยจ้ะ
เบิ่งเบิ่งป๊าดอ่อนเอาจำเลยเด้อจ้ะเอาขอพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นก็แตกขึ้นใหม่
ตัวนี้ก็เอาได้อ่อนดีคือกัน
อ่อนนี่
น้อยๆนี่ก็อ่อนคือกันจ้ะ
นี่ก็แม่นนี่ อืดนี่
เดี๋ยวข้างใน เออเอาตัวไหนก่อน เดี๋ยวข้างในค่อยหยับหยอดแล้วงามดี
อ่ะนี่ว่ะโอ้
แม่น
พี่กำลังแทงเห็น พี่น้องนี่ก็แม่น
ได้แล้วยาย
นี่
โอ้ยมันกำลังขึ้น
โอ้ยตัวนี้
เอาบ่
เอา
นางดิน
นางดิน นางดินหน่อไม้ไฟจ้า นี่ จ้ะ อวบอวบขาวขาว
อ่อนดี
พี่หมูเพิ่น น่ะ
ข้างในได้บ่
ข้างใน
น้อยไปบ่
หน่อยจก หน่อยก็อ่อนพี่น้อง
น้อยก็อ่อน ก็ยอดใหญ่กว่าโจทย์อยู่ค่ะ
ถือฝนอ่อนนี่
โจทย์ก็แซ่บไปอีกแบบเนาะแต่ยอดเพิ่น
หอม
น้อยกว่ากันเนาะยายเนาะ
โจดหอมคือกัน
แหนงเพิ่นยอดน้อยกว่ากัน อ่ะไปอีกฝั่งหนึ่ง
นะ นี
นี่่ โอ้ยงาม
เบิ่งพี่น้อง อ่อน
เดี๋ยวยับก่อน
นี่ยอดหนึ่ง อันนี้เอาได้บ่
ได้บ่
นี่ เดี๋ยวหัวแทงก่อน มีดจิ้มมีดจิ้ม
นี่เด้ยาย
ต่อนั่นเด้อ โอ้ยงอ
ถึงบ่แขนถึงบ่
ถึง โอ้
โอ้น้ำหมอก
น้ำหมอกแตกจอกเลย นี่ ขึ้นยาวแต่ว่าอ่อนขอ
หักเอา
โอ้ยน้ำเกาะแล้วพี่น้องเอ้ย
<laughs>
<laughs> เอ้ยนี่
เออ มา ลงมา
นะเสาอยู่กับเหือแตกเหือแตนแล้วโอ้ ได้หลายแล้วโอ้ย อ่อนๆ
ไปต่อ
จ้า
ได้หลายแล้วเด้อ <laughs> มันถือหมอกเปียกหมด ไป เก็บเอาของเอามีดเราบ่ยาย
เอาแล้ว หน่อไม้ไฟจ้า อ่อนๆถือฝน ถือฝนใหม่กำลังขึ้นอ่อน
นี่ยอดเนาะ
ๆยาวหมดเลย เอาปองมัน
ยาวไว้ข้างเนาะ
เอาปองมันเนาะ
ข้างในมีบ่โอ้
มันจะยาวหมด โอ้ กำลังขึ้น อ่อนๆ
ถือฝนไหมเนาะ
จ้ะนี่ยาวนะ กำลังแตก กำลังขึ้นจ้า กำลังแตกโอ้ หน่อไม้ไฟเฮาถือฝนกำลังขึ้นด้วยจ้า นี่อ่อนๆพี่น้องเบิ่ง นี่แน่ อ่อนๆ อ่อนอวบจ้า จ้ะ แตกแนง แตกแนงขึ้นเขียวหมดเลยจ้า ขึ้นใหม่เด้อจ้านี่
ตัวนี้ไปขึ้นไหมเนาะ
จ้ะ เขียวมืดอ่ะพี่น้อง
โอ้ยถือฝนค่ะแห้งแต่สัตว์ขึ้นงาม
เบิ่งถือฝน สัตว์ขึ้นงามเขียวโอ้ยเต็มคอเลย โอ้ยขึ้นยาวหมดแล้ว
ก่อนนี่ ขึ้นยาวมาละ
ถืกฝนเท่าใดแฮ่งยาวเร็ว นี่พี่น้อง นี่ตัวนี้ เห็นบ่ นี่ เอิด
หักมาเลยจ้ะ
จ้า
ไป เดี๋ยวคนเอาทาง
คนยอดนั่นนะ
เอาได้บ่ล่ะ
ได้ เอาข้างก่อน
ขึ้นยาวมันคือกันจ้ะ
บ่ได้มาง่ายเนาะ
เอาขอเพิ่น ยาวเบิด อ่อนดีเด้อนี่ขอเพิ่น
ที่ขอเพิ่น นี่
นี่ เอาบ่นะ
ขึ้นเต็มเลยจ้า
ข้างใน
จ้า
ขึ้นใหม่งามๆ เลยจ้ะ คือฝนใหม่เนาะ
จ้า จ้ะ นี่ นี่ โอ้ นี่ก็แม่น นี่ มีสองเลยจ้ะ
อ่ะ งามๆ เลย โอ้ เป็นถืกฝนเลย
ฝนแตกมางามงามพี่น้อง อ่อนๆ ถืกฝนเขาได้หางอ่อน นี่จ้า ข้างในใน น้ำก็เกาะพอน้ำ
น้ำก็หลาย
โอ้ย นี่ ก่อน
นั่นเด้ ยอดหนึ่งเห็นบ่ พูน เห็นบ่ มันดำไปในกัน
ไป นี่
พูน นี่ แม่
บ่ไปข้าง
ไปข้าง
มันได้หมู่คนนี้อยู่ข้างคนนี้
โอ้ อ่ะ
เอาเลยเนาะ
เอาก่อน
จ้ะ สีดำยังบ่เห็น นี่จ้ะ โอ้ย กำลังขึ้น จ้ะ
โอ้ย อีก
โอ้ ยอดนี่
เข้ายาก เอาเลยยาย หักเลย
จ้า กอหนึ่งได้หลายเด้อจ้ะนี่
แตกขึ้นใหม่เนาะ
แตกใหม่มีแต่หยอดงาม โอ้ แต่เพิ่นขึ้นนี่
โอ้ น่ะ เอาได้อยู่เด้นี่
อ่อน พี่น้อง นี่ อ่อนๆ จ้า มื้อนี้มาหาหน่อไม้ไฟแต่เช้าก็หมานอยู่เด้อค่ะพี่น้อง หมานหมานจ้ะ อ่อนๆ อวบๆ จ้า
งามๆ เลยค่ะ
จ้ะ
โอ้ย
นี่พี่น้องเบิ่ง
เอาขอเพิ่นเนาะค่ะ
จ้ะ
ขออ่อนๆ เลยเด้อค่ะนี่
อ่อนๆ อ่อนๆ จ้ะ
อัวๆ เลยจ้ะ
อัวๆ เลยจ้า
คลิปนี้ก็สิได้ลาไปก่อนเนาะค่ะ กะมาโดนเติบก็สวยแล้วเนาะยายเนาะ
จ้า
ฮ้อนค่ะ
เริ่มฮ้อนแล้วจ้ะ
สู้แดดบ่ไหวค่ะ
แดดพี่น้อง
คลิปนี้ก็สิได้ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ติดตามเป็นกำลังใจช่องอีสานสะออนเด้แหน่เด้อค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกการติดตามเนาะค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะ เบิ่งอีกรอบ โอ้ ยาย งาม โอ้ย อัวเด้อค่ะนี่ อวบเลยค่ะ ไป ฮ้อนแล้ว สวย <laughs>